น้ำยาใหญ่ ให้กินด้วยได้ไหม
ไม่กะได้
กินด้วยได้ไหม หน่อยไหมคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะ มาบอกนะคะว่าวันหยุดยาวเราจะไปไหน
จะไปไหน
จะไปไหนอ่าให้ทุกคนทายนะคะ อย่างที่หนึ่งคาเฟ่หมา อย่างที่สองคาเฟ่แมว อย่างที่สามร้านอาหาร อย่างที่สี่ทะเล ทุกคนทายมาสิคะว่าน้องอันอยากไปที่ไหน จะไปที่ไหนนะคะ อ๊ะ
แม่ว่าหนูจะไปที่ไหน หนูจะไปที่อุบลราชธานี
ถูกตัดออก <laughs> ไม่ใช่ มันไม่มี แม่หนูว่าเราลืมอะไรกันนะ
ลืมอะไรอ่ะ
ลืมเปิดคลิป
<laughs> ก็เปิดสิคะ เปิดตอนนี้ก็ยังทัน
ไม่ใช่ ลืมสวัสดี
อ๋อก็สวัสดีตอนนี้ก็ยังทัน
อ่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
อาจจะพูดไปครึ่งคลิปแล้วสวัสดีนี่แบบอืมงงเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่สายค่ะ
ไม่สายค่ะอ่ะไม่สายค่ะเอาตาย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  โดนลิขสิทธิ์แน่เลย ขนมติดแม่
ไม่กินได้ค่ะกินเลย
ไม่ แกะให้หนูหน่อย
อ้าวแม่ก็ขับรถอยู่
เราจะไปกับตัวนี้นะคะ แต่ไม่บอกนะคะว่าจะไปไหน
เป็นเลาะ
ไปเลาะที่ อุบลราช
อุ้ยหอมจัง
อุบล อุบลราชธานีนะคะ ไม่ใช่ ไม่มี
โม้ไปเรื่อย
ไม่เป็นไร
น้ำยาใหญ่ ให้กินด้วยได้ไหม
ไปกะได้
กินด้วยได้ไหม หน่อยไหมคะ
แก๊งสาวๆได้ส่งข้อความให้คุณเอ้า
หืมหลุม
ได้ส่งข้อความอะไรมาตอนนี้
นี่ถ้ารถไอ้ต่ำๆเนี่ยขึ้นไม่ได้นะเนี่ย สูงเกินแล้วแบบสูงแบบไม่ใช่สโลป
โอ้ย โอ้ย
น้ำท่วมกันไหมคะสู้ๆนะคะบ้านไหนน้ำท่วม
โอ้ย บ้านหนน้ำท่วมสู้ๆบ้านเพื่อนหนูน้ำท่วม
เหรอ
อือฮึ
เพื่อนหนุ่มบ้านอยู่ที่ไหน
หนูไม่รู้
เอาแล้วรู้ได้ไงว่าน้ำท่วม โอ้
น่ารู้เลย
ยตกหลุมตกหลุมอึ๊บ
ว้า
ขณะนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ถนน ดาวอังคาร
ดับปิโป้
ถนนเส้นนี้
มีประวัติ
<laughs> มีประวัติอันยาวนาน กว่าจะถึงบ้านได้ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง เพราะถนนเส้นนี้เป็นถนน
ที่
ที่เต็มไปด้วยหินอุกกาบาตเป็นถนน ที่เต็มไปด้วยหลุมและกระบอก
อืม เป็นถนนที่เขาบอกว่ามีประหยัด เอ๊ะ ประหยัดคืออะไร
มีอะไรนะ
มีประวัติเออ
มีประวัติประวัติอะไรคะ
เขาบอกว่า ถนนอันเนี้ย มีดาวเคราะห์น้อยตกลงมา
เออมีดาวเคราะห์น้อยด้วยเอาดาวเคราะห์น้อยมาแล้วนะคะทุกคนมีอะไรอีก
ตกลงมาตั้งแต่สามล้านปีที่แล้ว
โอ้โห ตั้งสามล้านปี
แต่ความจริงมันเพิ่งเกิดแค่เดือนที่แล้ว
โอ้โห ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงสามสิบแปดนาทีนาฬิกา
แล้วด็อกเตอร์ คนหนึ่งไม่บอกชื่อ
ดรอันอัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่หนู หนูยังไม่โตเลย
ดรอะไร
พออุกกาบาตออกลงมา
เออ
เขาเชื่อใจจ้ะ
อ๋อรถติดแล้วจ้า รถติดแล้วจ้า
อ่ะ พอเขาเห็นอ่ะ เขาก็ ทำการไลฟ์สดนะคะ
ค่ะ
บอกทุกคนว่า
ว่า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 
ตอนเนี้ย ไปนะ
เอาเอาเอา
บะ สำลัก
เอานมไหมเอานมไหมเอานมเปรี้ยวไหม
ไม่ เขาได้ถ่ายคลิป เอ้ยไม่ใช่ไลฟ์สด แล้วก็บอกทุกคนว่า
ว่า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 
อ่ะต่อสิ
ว่าอะไรอะ
ตอนนี้เจออุกกาบาต เอ้ยไม่ใช่ดาวเคราะห์น้อยตกลงมา แต่เขาไม่รู้ว่า
อุอะไรนะน้องอันลองพูดใหม่สิอุอะไรนะลูก
อุกกาบาต
พูดชัดๆ
อุกกาบาต อุกกาบาต
ทำไมหนูน่ารักจัง
อืมแปลกเหรอ
โอ้ยคันหัววันนี้ต้องไปสระผมแล้วเนี่ย
พอเขา
เนี่ยนะบ้านป้าต่ายแม่บ้านนะทางไปทางไปบ้านป้าต่ายฝนตกหนักแน่เลยมืดมืดตึ๊ดตื้อเลยอ่ะบ้านป้าต่าย
แต่บ้านเราอะ
บ้านเราก็สว่างอยู่ อะไรมีปะปลายนิดๆหน่อยๆ เฮ้ยดูเมฆก้อนนั้นเหมือนอะไรอ่ะ น้องอันว่าเหมือนอะไร เหมือนไอ้เข้ไหม
เหมือนจระเข้ผสมหมาปัก
มาปักกะ
อ่ะฮะ ทุกคนกินขนมไหม
กินค่ะ
ไม่ได้ถามแม่ถามคนดู
แย่งขนมเด็กกินค่ะ
ง่ายทุกคน
แม่อยากกินกล้วยน้ำว้า
เราอยากกินเล
เลสเต็ก นี่กลับบ้านไปน้องอันไปปั่นจักรยานนะคะลูกนะ
ไม่ปั่นเดินเอา
เราจะเดินนะโอเค
เราเล่น
แม่ก็จะได้เก็บเสื้อผ้าเสื้อผ้า
เราเล่น
ค่ะไม่ล้อเล่นแล้วเอาจริงค่ะ
ไม่ปั่นจักรยาน แกล้งเล่นนิดเดียวเอง
ดีจังเลยอ่ะรถไม่ค่อยติดแล้วนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ปิดเทอม
อย่าพูด อย่าพูดเดี๋ยวรถติด นั่นเริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้ว ไม่ใช่แม่จะบอกว่าช่วงนี้อ่ะเป็นช่วงที่ปิดเทอมใช่ไหมแล้วรถก็จะไม่ค่อยติดไง
อืม ได้
มันก็เลยทำให้
แล้วหนูก็ไม่ได้ไปเล่นกับปังอยู่ได้
เพราะว่า เพราะว่าอะไร ทำไมถึงไม่ได้ไปเล่นกับปังคะ
ฝนตก
เพราะว่าฝนตก
มันมีพายุอันใหม่
อ๋อพายุอะไรพายุอะไรอะชื่อพายุคือน้องน้องอ่านพายุ น้องอ่านชื่อว่าอะไรนะคะเมื่อคืน
อย่าเลยอย่าพูดเลยเดี๋ยวโดนแบน
อะไรตุงตุง ใครก็ช่างตั้งชื่อพายุ
เปลี่ยนนะเปลี่ยนชื่อพายุ
เหี่ยวเหี่ยวตรงตรง ไม่ติดไม่ติดไม่ติดจ้าไม่ติดจ้าเส้นนี้มีนี่ด้วยเหรอรถ สองแถวรถประจำทาง
ไม่เคยเห็นเลยนะ
เออแม่ก็ไม่เคยเห็นรถแบบนั้นเลยเขาวิ่งใหม่เหรอ
หรือว่ามันอาจจะมีพลังงานบางอย่าง
ก็เป็นได้
บางอย่างที่ผี ปิดตาเรา เหมือนในนิทานไง
โอ๊ย ทำไมง่วงอ่ะ ง่วงนอน
ดูนะคะคนง่วง
โอ้ขับรถอยู่ง่วงนอนไม่ได้
โอ้ยปลอมมาก
คืออะไรปลอม
แม่ปลอมมาก
ปลอมยังไง
ทุกคนทุกคนกินขนมไหม
ก
ปอนิ
น
ปอดว่ากินก่อน
กินกินกินก็กิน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 
เป็นไร
ฝนตกเนี่ยค่ะเราต้องขับรถระวังมากเลยนะคะช่วงนี้นอกจากที่นอกนอกจากที่พูดไม่ชัดแล้ว นอกจากที่ฝนตกน้ำขังท่วมเยอะเนี่ย
น้ำขังแล้วมันก็ท่วมนะคะ
เออจะขับระวังแล้ว
ที่เห็นกล้องเอียงๆเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะคะหยิบขนมอยู่
ก็คือว่าถนนก็ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ
อ๋อทุกคนแป๊บนึงนะคะตอนนี้กำลัง
ฟังแม่พูดไหมเนี่ย
นี่ฟังค่ะ
อ่าให้แม่เมาส์มอยคนเดียวสักอย่าง
อ๋อไม่มีที่ตั้ง
อ่ะ กินจังขนมอ๋อกินจังไม่ได้วันนี้กินไปห่อเดียว
ห่อเดียวคือห่อนี้เนี่ย
ใช่
ขนมหล่นเหรอ
ขนมหล่นนะคะ
ไม่หล่นเนี่ย เอามันหล่นมาอยู่ในนี้
ดาดีดาดีดาดีดาดาดีดาดีดาดีดา
ทุกคนชอบกินขนมอะไรคะ เอ่อยกเว้นขนมไทยนะ หึ
ก็เป็นขนมไทยอู้น้ำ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 เยอะจัง น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม
โอเค แล้วก็ดูดนิ้ว
<laughs> น่าเกลียดมากเลยนะทิชชู่ไปไหนแล้วเหรอ
ไม่มี เนี่ยวิธีที่สะอาดที่สุด
สกปรกที่สุดนะสิคะ
สะอาด
สมัยเด็กแม่ก็เป็นนะน้องอัน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ หลังจากที่เราได้ห่างหายจากการลงคลิปไป
ใช่ค่ะ
นานพอสมควรประมาณสองเดือนได้ก็เพราะว่า แม่ไม่ เอ่อยังไงอ่ะ
ไม่เวลา
ใช่ แม่ไม่ค่อยมีเวลา
แบบ ทำงานแบบไม่สนใจน้องอันเลย
ก็เลยไม่ได้อัดคลิปแล้วก็ไม่ได้ตัดต่อให้
ก็เลยไม่ได้อัดคลิปแล้วไม่ได้ตัดต่อแล้วก็
วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะคะก็
กลับมากับการสนของหนูแล้วก็แม่แล้วก็ป๊านะคะ
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่
ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจที่ยังดูอยู่นะคะโอ้ตายตายตาย
มีคอมเมนต์มาด้วยว่าเมื่อไหร่จะทำคลิป ใหม่ให้ดูสักที
โอ้ยอย่าเพิ่งทวง อย่าเพิ่งทวงค่ะอย่าเพิ่งทวงค่ะเครียดมากตอนนี้
เครียดมากตอนนี้ ไม่เครียดอะไรนักหนา เป็นเด็กเป็นเล็กมีความเครียดด้วยเหรอ
ใช่ทำไม มีความคิดไม่ได้เหรอฮะ
ก็คลิปที่แบบนั่งเมาส์มอย
แค่นั่งเมาหมอแล้วก็ตอนนี้ก็ง่วง
ระหว่างเดินทางกลับบ้าน นะคะ
โอ้ยเมารถ
วันนี้พิเศษไม่มีอะไรพิเศษไม่มีอะไร
เกือบเมารถ
ไม่มีอะไรมากมายเป็นคลิปที่นั่งเมาส์มอยกันระหว่างแม่กับลูกเฉยๆแม่ก็ทำหน้าที่ขับรถไปลูกก็นั่งกินขนมไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็
กินขนมแล้วนอน
ถือกล้องไป ก็สำหรับ
นะคะคนบ่นอันนี้นะคะคนบ่นนะคะอันนี้นะคะคนบ่นนะคะค่ะอันนี้คนบ่นนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ไม่มีอะไรมากค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด อะไรวะเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องอันลงนะอันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายอ่ะ สวัสดีค่ะอันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่น้องอันจะมาลงบ๊ายบายสวัสดีค่ะ